การเจ็บปวดของตามข้อต่อต่างๆในร่างกายทุกส่วนเลย จะทำให้เขาไม่มีความสุขในการเดินก้าวย่างก้าวหรือการวิ่งต่างๆนะครับกรรมเดิมที่เคยวิ่งเล่นร่าเริงสนุกสนาน กลับมาก็คือนอนไม่อยากลุกไม่อยากเดินไม่อยากไปไหนละ
พี่หมอตั๋งคะวันนี้อยากจะมาถามว่าโรคข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยคืออะไรแล้วก็สำคัญยังไงคะ
โอเคแต่ขออนุญาตอธิบายด้วยโมเดลก่อนละกันนะครับว่าข้อสะโพกมันอยู่ตรงไหนก่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนในเบื้องต้นโดยโครงสร้างปกติก่อนแต่อธิบายตามโมเดลนี้เลยนะครับอันนี้คือส่วนหัวนะครับ ทุกสายพันธุ์ทุกตัวตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันหมดนะแล้วก็อันนี้คือส่วนของขาหน้านะครับอันนี้คือเรียกว่าช่องอกนะครับแล้วก็ตรงนี้คือช่องท้องส่วนบริเวณนี้เรียกว่าเชิงกรานนะครับเชิงกรานและ ส่วนของขาหน้าเนี่ย จะรับน้ำหนักแตกต่างกันนะ ครึ่งหลังเนี่ยจะรับน้ำหนักอยู่ที่ 40% ของน้ำหนักตัวครึ่งหน้าจะรับอยู่ที่ 60% ของน้ำหนักตัวนะครับการเจ็บปวดของตามข้อต่อต่างๆในร่างกายทุกส่วนเลยจะทำให้เขาไม่มีความสุขในการเดินก้าวย่างก้าวหรือการวิ่งต่างๆนะครับ ทีนี้เราย้อนมาดูตรงที่ว่าเชิงกรานเนี่ย ข้อสะโพกเนี่ยจะอยู่บริเวณเชิงกรานซึ่งก็คือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เบ้าสะโพกเนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นพวกกระดูกอ่อน ส่วนผิวกระดูกตรงนี้ก็เป็นกระดูกอ่อนเหมือนกันมีหน้าที่ในการที่จะ เคลื่อนไหวในลักษณะ แบบนี้หรือแบบนี้ นะครับโดยที่ให้ตัวเอ็นเนี่ยเป็นตัวยึดต่อทีนี้ การเสื่อมของข้อก็คือสะโพกในบริเวณนี้จะทำให้เกิดการเจ็บปวดเวลาที่เขาเดินหรือเคลื่อนไหว เจ้าของสังเกตได้จากการที่พฤติกรรมของเขาจะเปลี่ยนไปยังไงจากพฤติกรรมเดิมที่เคยวิ่งเล่นร่าเริงสนุกสนาน กลับมาก็คือนอนไม่อยากลุกไม่อยากเดินไม่อยากไปไหนละ สายพันธุ์ ที่มักจะเป็นนะครับก็มีได้เยอะมากจริงๆแล้วแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ สุนัขพันธุ์ใหญ่ก็จะในบ้านเราที่จะเลี้ยงกันเยอะก็จะเป็นพวก Golden Retriever Labrador Retriever German Shepherd Siberian Husky อาคิตะเป็นได้ถามว่าพันธุ์เล็กเป็นได้ไหมเป็นได้เหมือนกันนะครับพวกปอมบ้านเราเลี้ยงกันเยอะตอนนี้เราก็เจอปัญหาเหล่านี้เยอะขึ้น
แล้วอย่างนี้การดูแลรักษาน้องหมาที่เป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดี เราอาจจะแบ่งเรื่องราว ลักษณะอาการของเขาก่อนเนาะถ้าสมมุติว่าเขาเจ็บปวดมากและเราให้ยาเราตรวจละว่าเรารู้ว่าเขาเจ็บตรงนี้แน่ๆร่วมกับการเอ็กซเรย์เพื่อวินิจฉัยว่าปัญหาเกิดจากข้อสะโพกตรงนี้แน่ๆ เราก็ อาจจะลองให้ยาดูก่อน ให้ยาเนี่ยก็จะเป็นพวกยาลดปวดนะครับช่วยบรรเทาในการเดินของความเจ็บปวดของเขาแล้วเราดูว่าเขาเดินได้ดีขึ้นไหม activity ของเขาการร่าเริงของเขามันดีขึ้นไหมถ้าสมมุติว่าเขาดีขึ้น ร่วมกับวิธีอื่นประกอบด้วยอย่างเช่นการลดน้ำหนักตัวการหลีกเลี่ยงพื้นลื่นและพาเขาออกกำลังกายให้ได้ แต่แน่นอน เขาไม่อยากเดินเขาก็อาจจะออกกำลังกายได้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการว่ายน้ำจึงเป็นทางออกที่ดี ถ้าเราให้ยาแล้วดีขึ้นเขาว่ายน้ำได้มีการเคลื่อนไหวได้ใช้ขาได้ พาออกเดินได้บ้างและควบคุมปริมาณอาหารและน้ำหนักตัวได้ อาการต่างๆมักจะดีขึ้นเราก็จะไม่ได้แนะนำว่าจำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดถ้าเราให้ยาแล้วไม่ดีขึ้นเลยการผ่าตัดอาจจะเป็นทางเลือกที่ดี นะครับการผ่าตัดเนี่ย สำหรับสุนัขที่มีปัญหาข้อสะโพกเสื่อมเรามีอยู่2ทางเลือกให้นะครับ1ก็คือว่าการเปลี่ยนข้อสะโพก การเปลี่ยนข้อต่อทำให้พวกเขา มีชีวิตที่ร่าเริงขึ้น รับน้ำหนักได้เต็ม
เดินสะดวกขึ้น
เดินสะดวกขึ้นมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นส่วนอีกหนึ่งวิธีก็คือการตัดเอาหัวกระดูกออก เมื่อเราตัดเอาส่วนนี้ออกโดยหลักการเราอนุโลมให้สุนัขที่น้ำหนักน้อยกว่า17โลก็คือว่าจะใช้กล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงเนี้ย เป็นตัวรับน้ำหนัก การรับน้ำหนักของขาท่อนนี้ เมื่อตรงนี้เกิดเป็นพังผืด มันก็จะมารับน้ำหนักกับเชิงกรานท่อนนี้ เท่านั้นเอง ทีนี้ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรง เขาก็จะเดินไม่ได้ และเดินยากลำบากและเราอาจจะต้องมานั่งทำกายภาพ เพราะฉะนั้นเราคาดหวังไม่ได้ทั้งหมดว่าการตัดเอาหัวกระดูกท่อนนี้ออกซึ่งทำกันโดยปกติอยู่แล้วทั่วโลกเหมือนกัน แต่จุดนี้จำเป็นที่จะต้องอธิบายให้เคลียร์ก่อนที่เราจะตัดเอาหัวกระดูกออกว่า เขาจะเดินได้นะหรือไม่ได้หรือมีโอกาสนานแค่ไหนที่จะทำให้เขากลับมาเดินได้ มากน้อยแค่ไหน เขาจะใช้ขาได้เมื่อไหร่ ผลลัพธ์พวกนี้ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ 2-3 วันเราจะเห็นผลเลยว่าหลังจากที่เปลี่ยนข้อสะโพกไปแล้วไม่เจอปัญหาแล้วเขาจะกลับมาเดินก้าวย่างในวันที่2วันที่3หลังผ่าตัดได้เลย
แล้ว อย่างในกรณีผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำไหมคะแบบการดูแลน้องหมาหลังจากการผ่าตัดเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
โอเค การเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ยดูแลค่อนข้างเยอะมากในช่วงเดือนแรก เราต้องการแค่จำกัดที่อย่าให้วิ่งกระโดด พาเดินได้ การตัดเอาหัวกระดูกออก สิ่งจำเป็นก็คือว่าพยายามให้เขาใช้ขาให้เร็วที่สุดหลังจากที่ผ่าตัด อาจจะต้องพามากายภาพบ้างในบางตัวที่ยังไม่ยอมใช้ขา เพราะเขาไม่เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีนัก หรือยังมีความเจ็บปวดอยู่ รวมทั้งกระเพกจากกล้ามเนื้อที่อักเสบ เรากำลังคาดหวังให้กล้ามเนื้อมารับน้ำหนักตัวทั้งหมดของเขา ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาเดินไม่ได้ดู เป็นปกติเท่าไหร่นัก
100%
ลักษณะการเคลื่อนไหวหรือการนั่ง พวกนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป ครับผม
แสดงว่าการกายภาพเนี่ยก็มีความจำเป็นมาก
มากมากหลังจากที่เราตัดเอาหัวกระดูกออกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันคือการฟื้นฟูแล้วกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ การนวด การอัลตราซาวด์การใช้เลเซอร์ หรือการช็อตไฟฟ้าบริเวณกล้ามเนื้อ เพื่อทำให้ลดความเจ็บปวดให้เร็วที่สุด และเขากลับมาใช้ขาให้เร็วที่สุดนะครับ